Thailand on the left side, securing both.
นานๆแวะมา track รถแข่งมาดมกลิ่นยางหน่อยก็มาเจอพี่ๆช่างภาพรถแข่งนะให้ดูก่อนโหเขายืนกันเพียบเลย ตรงนี้นะเนี่ยยืนกันเพียบเลย
มีแต่อันเนี้ย แอล อาร์
ยืนจนผมสงสัยว่าทำไมเขาต้องมายืนตรงนี้ทำทำไมต้องมายืนตรงนี้ครับ
อ่าจะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็นเป็นมุมในการถ่ายครับ
บอกหน่อย อ่า
อ่าก็จะมีเขาเรียกว่าอ่ารถ drift ครับจะเป็น apex ที่จะเข้า
อ๋อคือเอเปก
อ่า ก็คือโค้งที่เก็บเก็บท้ายอะครับเป็นคะแนนของรถอะครับ
อ่า อ่าฮะ
อ่าในรอบนี้เป็นรอบ battle นะครับก็คือ
ดูครับ จากอินเดียครับ
รถจะมีคันนำและคันตามก็จะวิ่งคู่กัน
สี่ครับจากอินโดนีเซียครับ
ก็คือตามให้ชิด คู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามโค้งครับที่กำหนด
แล้ว
ก็คือ
แล้วในรูปรถแข่งอ่ะ
ครับ
เขาใช้รูปแบบไหน
รูปก็คือ action ในการแบบว่าอ่าชิดๆกันหน่อยอ่า action ใกล้ๆชิดกัน action ชนกัน
ยิ่งยิ่งชิดเท่าไหร่แต่ยังไม่ชนนี่
อ่าสวยใช่ครับ
รูปนั้นยิ่งดีใช่ไหม โอ้แล้ว ช่างภาพรถแข่งต้องอยู่โค้งนี้หรอหรือว่าตรงไหน
ได้ทุกโค้งครับได้ทุกโค้งแต่ขึ้นอยู่ว่ามุมที่เราจะถ่ายก็คือจะมุมไหนอ่าลองดูภาพนี่ก็ได้ครับอ่าดู อันนี้คือคันนำ อ่าอันนี้หมุนนิดนึงนะครับหมุนนิดนึงอ่าอันนี้ครับเนี่ยภาพนี้สวยก็คือรถจะชิดกันนะครับตามหัวโค้ง
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เข้าใจแล้วทำไมถึงยืนตรงนี้
อ่าใช่มาครับ อ่าแล้วมีโค้งนี้อ่าเขาจะเข้ามาชิดกัน อ่านี่นะครับ ก็อันนี้อันนี้เป็นมือใหม่นะครับก็จะแบบอาจจะตื่นสนามนิดนึงนะครับ
Well,
อ่า
a lot of mistakes
คันนำก็คือเป็นระดับอ่าอาจารย์ของฝั่งอินเดียอ่าอันนี้น้องนี่คันที่หมุนล่าสุดนี่คือน่าจะ จากอินโดนีเซียครับอายุสิบห้าเอง
ถ่ายรถดริฟต์เนี่ยมันยากยังไง
การคาดเดาจังหวะมากกว่าว่ารถที่วิ่งกับนักแข่งมันจะไปต่อได้หรือเปล่าแค่นั้น
อ๋ออย่างนั้นนี่เองแล้วเลนส์น่ะเราใช้เลนส์อะไรถ่ายรถแข่ง
ถ้าเป็น super tele ครับตอนนี้ใช้เป็น Sony เอฟ อี อ่าหนึ่งร้อย สี่ร้อยมิลครับ
ร้อยสี่ร้อย
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่นิยมร้อยสี่ร้อย
อ่าในสนามถ้าเป็นสนามในคอนอ่าใน control ประมาณนี้ก็จะเป็นเริ่มต้นคือเจ็ดสิบสองร้อยครับ
อ๋อเจ็ด สองร้อยร้อยสี่
A lot of straight, uh,
ร้อยมาได้เลย
ครับ ใช
straight here for Pharrell,
่
แล้วแล้วเป็น ไงจากร้อยสี่ร้อยเราได้รูปอะไรอ่ะ
but then yep, very aggressive uh, driving from uh, Bad Boy.
ร้อยสี่ร้อยได้รูปอะไรก็ อ่าเราจะ ใช้เป็นในการถ่าย close up ไกลๆเอาเอาเขาเรียกฉากหลัง
And then Pharrell spun
ดึงฉากหลังเข้า มารถให้เพื่อแบบ
before the finish line on the last turn.
ให้ภาพมันดูอลังการอะไรนะครับ
โอ้ โหน่าตื่นเต้นนะวงการนี้นะ
จัง จังหวะ close up ล้อเอยอะไรเอยควันเอยอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นครับ
อ่าอ่านแนะแนะนำตัวหน่อยเผื่อคนไปติดตาม
อ๋ออันนี้ผมชื่อไอซ์นะครับอ่าชื่อจริงชื่อชัยวัฒน์ครับจากเพจ Seven Red Pig ครับเป็นช่างภาพอ่า drift ถ่าย drift ประจำ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
โอ้โห มาเจอ มาเจอชาวแก๊ง
Replay.
ถ่ายรถแข่งครับผมมาฝากเนื้อฝากตัวเขาเดี๋ยวก็มาแป๊บๆเดี๋ยวไปสนามบอลต่อเดี๋ยวเดี๋ยวว่าดูว่าผมถ่ายรถแข่งเป็นยังไงบ้าง ปีนึงน่าจะมาสักหนหนึ่ง
ใช่ไม่เข้า
หนหนึ่งครั้งที่แล้วไม่ได้ไม่เกินครึ่งชั่วโมง
พายุเข้าครับ
อ่า ครั้งนี้ดูแล้วว่าผมจะถ่ายได้ ผมก็สายแบกก็แบกมาก่อนไม่รู้ถ่ายอะไรได้บ้างก็เดี๋ยวดูแล้วกันว่าถ่ายอะไรกันโอเคสวัสดีครับ